แตงโมลงรถข่อยพี่
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับผมช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผม มื้อนี้ป๊าดเต็มรถหมายความว่าจังไดนี่
มาขาย
สวัสดีครับอันแม่อสมสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
ผู้สาวบ้านใดน่ะ
อันนี้ครับนี่อสมห้องแท้
โอ้ แม่นวลสวัสดีครับคุณแม่ปุกลุกนะครับ
แม่อสม
พ่อก็มาเอาเอาเอาหมักหมักแตงโมมาส่งบ่นี่
อืม
เอาสุดยอดเลยครับพี่น้อง
ก็ฮอดเขาพุ่นละ
พุ่นได้เข่ามาปลุก
เจ้าผมก็
โอ้ยเปิดมันก็เหี่ยวออกหลดแล้วนี่เนาะ
จังหวะ
มา มาเอาหมักแตงโมลงเด้อ
โอ้ยฝนตกมาขึ้นขึ้นตากฝน
ฝนตกคักเด้
อืม
แห้งคักขึ้น
เมื่อคืนก็ตกแล้วบัดห้าทุ่มก็ตกอีกเด้นี่ เดี๋ยวนี้บ่เห็นแดดอะไร เฮ็ดฮอดเวียก
เช้าเห็นไปที่ก่อนมาจะมาลงรถ
มาเอาหมักแตงโมลงรถก่อน นี่หยังอ่ะ นี่หยังอ่ะ เออ ถือไฟบ่ล่ะ ถือไฟบ่ล่ะ อ่ะบ่มีหยังครับพี่น้อง อันนี้คือแตงโมครับ ทางพูนก็เอาปลาสนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย พูน ปลาบ่ทันหมดอยู่ โอ้ยเนาะ
มาอ่านคอมเมนต์แม่
ฮะ จานบูดถามจานบูด
มาอ่านคอมเมนต์
มายืมพวกไผผมโมโหเด้อ อันไปเปลี่ยนส่งให้มันอันเป็นอันค้าสั่นซะ
เออสิเปลี่ยนเนี่ยมาบ้านเหียอยู่
หนหวยนำ พูด แขกหลอดละวานแหพี่น้อง ป๊าดมีแต่ตัวใหญ่ๆ หาแดกดาก ฮะ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย น้ำมันเมิดเขากำลังไปซื้อน้ำมันครับพี่น้องคุณ ใกล้แล้วใกล้แล้ว แผนกตักน้ำ เฮาสิมาเบิ่งพระเอกต้นตึกแฮครับว่าสิหมานบ่
ตั้งใจกันอย่างนี้
ป๊าดมาตรฐานอีหลีวะ
เราใช้กันอย่างนี้
โอ้ดนตรีเข้ากับบรรยากาศตึกแหพอดี
ยังคุยเนี่ย
เสียง <laughs> เสียงกลองนี่ไหม <laughs> เอาเอาดีๆตึกเป็นบ่เดี๋ยวนี้
ภาษาแฮเนาะ ไม่มีไผจึงไก่ของต้นเนาะ
โอ้ <laughs> เออคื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 อ คือคือคือ
คือว่าครับ
ท่าได้เว้ยท่าได้ ท่าได้ท่าได้
ไปหาปูแล้วปูสิอพยพไปเนี่ยบ้านเดี๋ยวนะ
เป็นหยัง
ว่ามันยังเอาพอเอาเมียมา
โอ้ยเออ เฮ็ดอันบ่ปุ๊กลุกทำไมถึงจะกลับบ้านบ่ <laughs> พ่อแม่มาตามกลับบ้าน
ไปพุ่นไป คุณยังไปพุ่นยัง
บ่ทางนั้นบ่หลายทั้งพี่ทั้งพี่ มาพะมาทางพี่มันจังหลายนี่
จะเป็นใจเล็กเลยเล็กเนี่ย
เพราะน้ำมันตื้น โอ้ยังล่ะ
ปลาเขาเสีย
ปลาเขาเสือแม่ง มาทางพี่ต้นต้น ต้นมาทางพี่มันจังหลาย
ตอนเกือบเออมาลูกระวังพวกกับเกี่ยว ยังก็บียังก็บี
เออ ลงลงไปรถ
มีไม่วะล่ะ เอาซื้อมาละ ไว้
โอ้โห สุดยอดมากครับผม ปาดบาวันนั่นท่าดี ท่าดีมากครับ
โอ้ตำตึกตักตึกตักอยู่
เมนบอ
เอาตั้มตั้มเอาตั้มตั้ม เอาเงี้ยเอาตั้ม
ยังได้กระถือก ปลาอยู่ในเป็นแสน ปาด ตอนนี้ตัวน้าปลาถือกเสือเห็นไหม อุ้ย อุ้ย มาเบิ่งได้ปุกลุก ปาด โอ้ แม่ ปาด เอาคืนจะได้บาทนี่ แม่ง
จับตั้มตั้มตั้มแหขาดไปหลักมาสั่น จับหัวเลย
โพดโพอีหลี ป๊าดพี่น้องบาทเดียวครับ
ว่าสะดุ้งเขามากหวังข้าง
ป๊าด บาทเดียวไง
ปลาตะเพียนมาให้มีพวกขันสม
สุดยอดสุดยอดนี่
หากินมันเยอะเนาะ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
พุ่นพุ่นพุ่น
มาแล้วลูกสาวข่อยมาแล้ว
ไอ้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ต้องตัดหนังนี่นี่
แมนโอ้รุ่นบ่มีดัง
บ้านปลาค่ะพี่น้องเก็บปลา
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
อยู่ตัวใหญ่
ปลาขาว
มันเทคนิคมันหลายเถอะได้นี่มันหลายเถอะได้
โอ้ยไร
หลายคัก
บ้านไหนก็บ่เบิดดอก
เอ้า
มาเอาหยังผู้ใดสิถามก็ถาม
<laughs> สิถามว่าผู้ใด
โอ้ยอย่าถามว่าถ้าแขกได้หั่น
แขกเนี่ยน่ะ
<laughs> จึงว่าแล้วประกล้าศถามแล้วนี่
ปลาน้อยๆตัวน้อยๆสิ ให้คู่
ปลาอำนาจตัว
มันก็มีอะไรขีดต้มแหะ
เอ้า เขาบ่ได้เลี้ยงน้ำปูนเนาะห่าแดกดาก
โอ้ยบอกกันแน่มาคักเนาะ
เอ้าก็ขี้ตมต้องน้ำปลามันอยู่ในขี้ตม เขาบ่ได้เลี้ยงทั้งห้องเนาะ
จ้า
เออ ขอบคุณครับ น้องปองปาย เอาเอาเอา
ทางนั้นไม่หยัง
ไม่ได้เต็มเลยเนี่ย เอาเอาเอาแล้วแล้วสิลมเลย
เติมน้ำมันเคียง
สิมาอัน
คือยังแบบว่านปลาอยู่ข้างสระแบบแล้วก็เชียร์ไหมพ่อมีมีดนตรีเพลง
แมน แมนสุดยอดเลยจังวะบรรยากาศดีป๊าดตัวใหญ่ครับ หลายเถอะเด้อปลาอยู่นี่ เอา ถ้ากับสิเบิงทางพุ่นเบิงหลายๆทางเอาไหมนี่ เบิงหลายๆทางเอา อู้ยปลาสะอ้อนปลาสะอ้อนปลา คือบุญบานนี่แหละคือเอาบุญนี่แหละพี่น้อง มีหอดปลา มีหอดหมักโม่ครับพี่น้องมันแตงโม่ก็มา เอ้า พุ่น มีหอดหมักแตงโม่บาดพี่น้อง เทิงแตงโม่เทิงอัน เทิงแตงโม่เทิงปลาบาดนี้ กะสินางขายได้บัดนี้เนาะแม่ค้ากะสินางขายได้บัดนี้เนาะ แม่ค้ากะสินางขายมาบัดนี้ แม่ค้ากะสินางขายมาบัดนี้ เลิศ
เอาไปส่งตัวบัดนี้
เออ มาเลยครับมาเลย มาเลยมาเลย นี่นี่นี่กองอัน
ว่า สิเป็นคนโยน
บักโม่บักโม่ปลอดสารพิษนะครับปลูกเองนะครับ
สารพิษ
ไปบ่ลงมากินเอาบีบแต่หูเลยนะ เจ้า
เอาไปฮับไปฮับ ฮับให้มันเป็นเด้อแยกแยกแยก
โอ้ยแตกแล้ว
ว่าคือบ่เนาะ
คือบ่เนาะ
ไปแล้ว
โอ้ย
เพิ่นเอามาให้กินหรือว่ามาขายเลย
อยากก็บอก
ให้กินน้ำกับแกกินกับกิน
อยากกะว่าอยากกะว่า
ไหน
พุ่นน่ะ พัดเลยเลยใส่ความรู้สึกเลยวะ
ใส่ความรู้สึก
ไปมึงไปอีกไปอีก
จะไล่จบก่อนเลย เอา แซ่บวะปานวะปานดีปะ
เดี๋ยวผม
เป็นไอ้หวานว่าท่าน
ผมจะการันตีให้เด้อ
เออ
ปกติข่อยบ่มากินหมักแตงโม บัดนี้พอกินแล้วมันหวาน พี่น้องหวานหวาน
พระไปแล้วยี่สามสิบบาทเด้อหน่วยนี่เด้อ
ไปพ่นสีโยนให้สองคนนึงว่ะ
สามสิบหน่วยนี่ บ่บ่เป็นรามาด้วยอันนี้คือคือปลูกปลูกอยู่ทงนี่
อืม
ว่าโทษจะคนหักเลย
ปลอดสารพิษครับพี่น้อง
โยนบ่หอดโอ้ยแบบนี้โยนมาโลดโยนมาโลดบ่ต้องขัดหรอก
พวกลกกูว่ากูจะกินหลายหน่วยอยู่ดอก มันจะแตกนั่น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 
เพราะไปไปจะไปพระนาวีตัวนี้
อืมหวานครับ
มันต้องมีผู้ย้อนสองคนสิ
ผู้เดียวก็ได้
ไปตลาดพระลวี
อืม
มามาไปลงไปกรุงเทพไปรับจ็อบตลาด
ว้า เอาดีๆเอาดี
มันต้องเร็วกว่านั้นนะคือต้อง
ๆแดงบ่ มันจะถึกมือ
ตายรุ่นแถวนี่ตาย
ปาดหน่อยหน่อยๆกระแดง
ฮะ
หน่อยหน่อยๆกระแดง
น้อยน้อยกระแดง
อืม
นี่น้อยน้อย พ่อกินเนี่ยเนาะ
พ่อกินพ่อกิน
ปลูกเองมัน
พอกินพอกิน
เอาพ่อกินอยู่
ครับ
ชอบมืดว้า
หวานว่าจ้าเพิ่นว่า
หวานหวาน หวานอีหลีพี่น้อง
หวานบ่
หวานอีหลีบ่ได้ตัวไหน
โอ้มาแต่ไกล อันพ่อเราเอามาให้ มาให้ทีมงานนี่แหละ
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ยังไงก็เสียวเสียว
แซ่
แม่พ่อยิ่งเสียดาย
รัฐบาลเนี่ยเอาตัวมา
บ้านแม่อสมครับพญโอดครับแม่จวงละเอามา
ปลูกเอง
เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องเด้อหวานหวานเนาะ
โอ้ยไอ้ตุ้ย ไอ้ตุ้ย เดี๋ยวสิเอาไปฝากใหญ่ถ้าว่ายังบอกเดี๋ยวคุณแดนเซอร์มาเมื่อนี้ปัดกบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ
โอเคพ่อเมื่อก่อนเขา